สวัสดีค่ะมาพี่น้องมากิน อย่างบุเอิ้นว่าเป็น มา สิกินล่ะ ไรเพิ่นนอนแล้วสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ยายดอกชาแนลยายดอกชาแนล Artiya ชาแนล ว่าว่าอยากไงแล้วพี่น้องเอ้ย อันเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเบิดมือเบิดเว้น นี่โอ้ยนี่ยังก่อนนี่ สี่สองทุ่มแล้วหัวก็ได้กินนะหิวตายเข่าว่าไว้อายในภาษาไทยเฮา เดี๋ยวบอกไรไงห่างขอกินคำแรกเลยจักเอิญอีหยังดอก อันนี้ก็มีบักแตงมีแครอทมีบักฮุงเนี่ย กินก่อนคำแรกขอขอกินก่อนเถอะค่ะ อืม พี่น้องจ๋า เนี่ยอย่างนี้ทำนี่ละอันนี้อัน อย่างหลายแนวอันบักพริก เบิ่งเอาดอกเบิ่งดอกยายสารยายจ้า โอ้ย กว่าสิได้กินนี่ล่ะผู้ใดว่าเป็นเมียอัน ญี่ปุ่นเป็นเมียฝรั่งสำบายโอ้ยไปว่าเพิ่นเถอะ แล้วทั้งมือบ่ได้กินจังซี่ดอกค่ะว่าบ่อยากอาย ตื่นแต่ว่าก็กินแต่ไข่เจียวไข่เจียว ใครจะมากินเจียวไข่ผัวน่ะ <laughs> โอ้ยบ่อยากพากบ่อยากพาก อย่าเว้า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 พื้นผัวผู้มีพระคุณ แต่ยายดอกอยากเว้าอยู่เด้เดี๋ยวเด้อ อีกจักคำสองคำ พี่น้องเด้อยายดอกว่า ผู้ใด <coughs> เนาะ กินน้ำกินน้ำเนาะ อีหล่าเอ้ย อันผู้ใดอันอายุบ่เกินสามสิบห้าเด้อ ได้ผัวเมืองนอกเด้อ ยายดอกบอกไว้ก่อนเลย อันยังก็เขาเอิ่น การเริ่มต้นเด้อบอกเขาเลย เฮาซี่นกก็เป็นนกซี่ไม้ก็เป็นไม้ เดี๋ยวนี้ยายดอกซี่นกว่าเป็นไม้แล้วก็จม ตะกี้ซี่หยังก็ได้เด้อ อีหลีตัวมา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  ว่าหลายยายห่างขอกินกันเถอะ เนาะ กับว่าอ้างกับนี่ล่ะอ้างอ้างอ้างกินบ่เบิดหรอกค่ะ แต่ว่ายายดอกบ่เคยถิ่ม กิน แล้วก็กินอีกมื้ออื่นก็กินอีก กินเบิดมื้อเบิดเว้น อันอันนี้บักพริกบักพริกต้ม บักพริกต้มมันยายข้างบ้านเอามาให้ อันอันนี้อัน เนี่ยก็เขาเอิ้นสะระแหน่จ้า โอ้ยอันกินอันนี้เด้อหกเจ็ดใบกินเผ็ดไปไหนก็บ่เจ็บท้อง บัดที่นี่อัน บ่อยากว่าพูดเล่าดอกเพราะยายเราดีดีดีแนวแต่เราจม เราก็เฒ่าเราก็สร้างเราถอไปเราไป เขาก็มากินของเฮาเนาะ ว่าสิกินน้อยๆยายดอกเฮ็ดน้อยๆก็บ่เป็นได้อ้างคนมักอ้างจ้า I love you I love you อืมอืมอืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยากไอเด้อ ว่าบ่อยากไอเด้อ ย่ามกินน่ะคือสวรรค์ของยายดอก จักบ่ฮู้เมียฝรั่งเมีย ญี่ปุ่นเมียต่างชาติ แต่สำหรับยายดอกยายดอกกล้าเว้าได้เลยว่า เวลากินคือเวลาความสุขที่สุดของฉัน นอกนั้นเราเว้าบ่อยากไอ เพิ่นเว้าหยังมาเอาผิดเอาถือเขาก็จ้าจ้าให้มันแล้ว รักษาสถานะครอบครัวบ่ยายดอกเว้าบ่เป็น อย่าให้ผิดกัน เป็นหมู่กันไปจนตายให้มันแล้ว จะไปผิดกับเพิ่นเถอะเพิ่นผู้มีพระคุณ กินก็เน้อใบสะระแหน่เพราะหยังย่านเจ็บท้องจ้ายายดอกกินเผ็ดปานใดก็บ่ย่านเด้เพราะหยัง ยายดอกมีสะระแหน่ มีทั้งฟิตบ่เฟิดอันนี้เพิ่นขึ้นมาเนี่ยแห้งใบซ้ำแห้งแซ่บ นี่ดอกก็บอกว่า เพิ่นบอกหยังไปเถียงเพิ่น ใช้ดักกุ้งก็มีแล้วปลาหมึกก็มี บ่อยากไปแล้วย่านแล้วจม มันไปใส่บุ มามา อันยายดอกอยากจะตำบักหุ่งล่ะ บอกมันจะแล้วแล้วสู จะอีสายยายดอกเด้อพี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย อัน เบิ่งคลิปยายดอกก็ว่าเอ้ยเรากินดีอยู่ดี พี่น้องจ๋า ชีวิตในครอบครัวนั่นกลืนกลืนกลืน ผู้ใดเชื่อบ่สักสร้างผู้ใดอ้างก็สร้างหรอก ผัววางในก็วางสั้นหลังจากเขาผิดเขาก็ต้องผิดเด้เขาเป็นผู้ผิด <laughs> ให้มันแล้ว เพิ่นบ่ผิดดอก เพิ่นผู้หาเงินเข้าบ้านเขาก็หาอยู่เขาหาเก็บของเขา เพิ่นบ่ผิดผมบ่เคยผิดจักเที่ย เพิ่นบอกยังถือเบิดไปสร้างเพิ่นเถอะ ให้มันแล้วไป รักษาฐานะครอบครัว ยายดอกก็สิสี่สิบปีแล้วอันที่อยู่นำกัน สามสิบแปดสามสิบเก้าปีแล้วจ้า ก็อันรักรักษาสถานะครอบครัวบ่ ก็เออจ้าโลดผู้เป็นเมีย หันเพิ่นเมื่อยกันผัวนอนกินซื่อๆเขกบักกอกมันโลด <laughs> เอาละเนาะ ยายแล้วตื่นมาเห็น แล้วไปอาบน้ำ <laughs> เอากล้าเว้าเด้อนี่บ่ฮู้เมียญี่ปุ่นเฮ็ดได้บ่หน่อยเด้อนี่สิเฮ็ดได้แบบยายดอกยายดอกมักอ้างบ่อลังการก็บ่แม่นยายดอก แต่ว่ากินบ่เบิดบ่บ่อยากอายได้กล้าเว้ากินบ่เบิดมื้ออื่นก็สิเอาไปให้บริษัทกินนำบ่ซั่นก็มื้ออื่นกินพร้อม นี่จ้าปลาหมึก อันกุ้งอ่างเด้อนี่นี่นี่อ่างอ่างอ่างกุ้งปลาหมึกตัวบ่ใหญ่ก็ว่าอ้าง อันบ่ใหญ่ก็ว่าอ้างอย่าอ้างให้หยังเอาเสียงไว้อักกินผู้เดียว <laughs> เอาซ้ำเนี่ยเนาะพ่อเราพี่น้องเนาะเดี๋ยวสิกินผู้เดียวญาติแล้วมาแล้วบ่ด่าดอกว่ากินแล้วบ่เคยว่ากูไม่ให้มึงกินแล้วบ่เคยเว้าจักเทื่อดอก มาแล้วมาแล้วอันน้ำปุ้งมีแต่คนให้รู้โอ้นี่ไงดานาสมะไม่ฮาสเบิน <laughs> ฝุ่นเอาหัวได้หมดนี่น้ำปุ้งเดสกาจากหน้าที่แล้ว
七分二十。
โอ้โอ้โอ้เคสเสปิดเลยปิดเลยอาริงาโตโกไซมัสมินาสมะ I love you ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องค่ะ I love you เคสเสพาดให้ยายน่ะ